ร้าน Q Shop บริการกด game pass map ต่างๆ rate 9ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Shindo Life Anime Fighter และ map อื่นๆที่สามารถกด gift ของได้ทุก map รวดเร็ว ทันใจ ปลอดภัย แน่นอน และยังมีบริการฟาร์ม map Blox Fruits ราคาถูก หากสนใจ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ Blox Fruits เนี่ยได้มีการอัปเดตเป็นอัปเดต 18 เนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นละ แล้วก็หลายๆคนคงสงสัยกับแพ็กใหม่ นี่นะครับผมว่ามันได้อะไรบ้างใช่ไหม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าไอ้แพ็กเนี้ย2แพ็กเนี่ยมันได้อะไรบ้างนั่นก็คือแพ็กแรกเนี่ยราคา 3,999 Robux เนาะจะได้เสือถาวรนะครับผมแล้วก็มังกรถาวรเงิน 1,800,000 เงินม่วง 10,000 นะครับผม นี่แล้วบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับเพราะถ้าเกิดเราซื้อแยกเนี่ยโห กระเป๋าฉีกอะ แล้วก็อีกหนึ่งแพ็กเป็น ได้ผลวิสาทเป็นผลใหม่นะครับถาวรสปิริตหรือก็คือผลโซเนาะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นผลสปิริตก็คือผลโซนั่นแหละผลบิ๊กมัมถาวรแล้วก็ผลฟีนิกซ์ถาวรนะครับผมแล้วก็เงิน 1,800,000 แล้วก็เงินม่วงอีก 10,000 นะครับในราคา 5,999 Robux ซึ่งถ้าเราซื้อเองเนี่ยก็อาจจะเสียเงินเยอะเนาะเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับผมตอนเนี้ยร้าน Q Shop เขามีบริการกดแพ็กนี้อยู่นะครับผมในราคาสุดถูกซึ่งราคาจะเท่าไหร่ก็ไปติดตามที่เพจดูนะครับผมไป
Okay.
ซึ่งผมบอกเลยว่าใครพลาดแพ็กนี้ไป แล้วเกิดอยากได้แพ็กถาวรขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ต้องแบบเสียใจแน่นอนอะซึ่งผมก็คิดว่าถ้ามีงบก็น่าจะไปจัดอยู่สักหน่อยอ้าวเฮ้ยของขวัญตกพอดีเลยมาก่อนไปก็สักหน่อยครับผมเผื่อได้ชุดใหม่ของซานต้า โอ้ยหลุด ได้แล้ว โอ้ยขอลุ้นกันหน่อยนะครับผมซานต้าจะให้ของขวัญอะไรบ้าง Dark Fruit นะครับไปรออีก1 ชั่วโมง เต็มแล้วด้วย โอเคนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกัน
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.